ตั้งค่ากล้องถ่ายรูปใน iPhone 16 ถามกันมาเยอะเหลือเกิน พี่เอกตั้งค่ายังไง อ่ะ เดี๋ยวมาสอนคลิปนี้ครับ เริ่มจากไปที่ตั้งค่าก่อนนะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่กล้องไปทีละอันเลยนะ ตัวควบคุมกล้องอันนี้ก็คือปุ่ม Button Camera นะครับที่อยู่ด้านข้างของ iPhone 16 นะ อันนี้ก็พอถ้าเกิดคลิกเข้าไปก็เลือกเป็นกล้องอ่ะถูกแล้วครับ ถัดมารูปแบบการถ่ายนะครับ พี่เอกเลือกเป็นแบบมาตรฐานนะครับ ถัดมานะครับบันทึกวิดีโอให้เลือกที่ 4K 30 เฟรม per sec นะครับ Slow motion เลือก 4K 120 เฟรม per sec นะครับ บันทึกแบบภาพยนตร์เป็น 4K 30 เฟรม per sec นะครับ บันทึกเสียงเลือกแบบสเตอริโอนะครับเนี่ยเข้าไปเลือกแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดทั้ง 2 อันนะครับ ก็คือมีตัดเสียงลมนี่ก็เปิดการตัดเสียงลมไว้นะครับ ถัดมารูปแบบครับกดเข้าไปให้เลือกที่ใช้งานได้มากที่สุดนะครับ ก็คือใช้อันที่เข้ากันมากที่สุดตรงนี้ แล้วก็โหมดรูปมันจะมี 24 เมกะพิกเซลนะครับให้เลือก 24 เนาะเสร็จแล้วตัวควบคุม RAW นี่ปิดไว้นะครับ Apple ProRes ก็ปิดไว้เหมือนกัน ถัดมาคงการตั้งค่าเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็คือให้เราเปิดทุกอันเลยครับนะครับ ทั้งโหมดกล้องก็เปิดไว้ ตัวควบคุมรูปแบบการถ่ายทุกอย่างเปิดหน้านี้เปิดไว้หมดเลยครับ ถัดมาใช้ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเพื่อถ่ายภาพ อันนี้ก็เปิดไว้ สแกน QR Code ก็เปิดไว้ แสดงข้อความที่ตรวจพบก็เปิดนะครับ เส้นตารางเปิดและหน้าเปิดกับกล้องด้านหน้าเปิดนะครับ แสดงกรอบด้านนอกก็เปิดนะครับ กล้องฟิวชั่นพอคลิกเข้าไปคือให้เลือกเป็น 1x ไว้นะครับ 2 อันนี้เปิดไว้ ถ่ายภาพบุคคลในโหมดรูปภาพเปิดนะครับ จับภาพคมชัดอย่างรวดเร็ว อันนี้ก็เปิดนะครับ การปรับแก้เลนส์นะครับ อันนี้ก็เปิดไว้นะครับ แล้วก็ควบคุมมาโครก็เปิดไว้นะครับ แบบนี้เลยนะฮะ ถัดมาให้เราเข้าไปที่กล้องนะครับทีนี้เลือกโหมดรูปภาพนะครับ ก่อนกดถ่ายภาพนะครับ เราสามารถปรับแสงเริ่มจากมุมซ้ายบนเนี่ยครับ คลิกเข้าไป อันนี้พี่เอกจะเพิ่มไปที่ 0.7 นะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือแล้วแต่ชอบแสงนะครับ จะปรับไว้ประมาณนี้นะครับ เราจะเลือกโทนสีของภาพนะครับ คลิกไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ยครับ ตรงมุมขวาบนเนี่ยเห็นไหมคลิกเข้ามา คนที่ใช้ iPhone 16 นะครับจะเห็น แล้วเราก็ปรับเลือกตามที่ตัวเองต้องการ ปกติพี่เอกจะใช้อยู่แถวนี้ประมาณนี้ครับ ให้จุดอยู่ตรงขวาบนเฉียงๆจากนี้นะนิดนึงนี้ครับ ก็คือว่าใช้ได้ละ เสร็จแล้วก็กดถ่ายได้เลย เราจะซูมเห็นไหมครับ มันจะชัดมากเลย ถ่ายปุ๊บในรูปที่ได้ครับทุกคน ชัดแจ๋ว เสร็จแล้วอ่ะถัดมาเลือกโหมดวิดีโอครับ โหมดวิดีโอก็ทำเหมือนกันครับ เหมือนเดิมครับ ตรงนี้เป็นบวก 0.7 เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็กดถ่ายครับ พวกเราดูความ iPhone 16 นะ ยังไงก็แล้วแต่ครับ ถ่ายรูปภาพจะสวย ถ่ายวิดีโอจะสวย ส่วนใหญ่เลยแหละ ก็อยู่ที่ฝีมือคนถ่ายด้วยนะ <laughs> แต่ทุกวันนี้ก็มีแอปพลิเคชันปรับภาพสวยเยอะแยะเลย ใช้แอปก็ได้นะ <laughs> ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ถ้าใครได้ปรับได้แบบไหนถ่ายออกมา แล้วสวยไม่สวยยังไง มาแชร์เล่าสู่กันฟังครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ แชร์ให้เพื่อนๆใครที่มีคำถามไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับ